Happy birthday to you. 그대의 생일을 축하해. 오늘만큼은 그대가 주인공이 되어. Happy birthday to you.
น่ารักนะ นี่นะเออ สวยอันหนึ่งไปไปไปดีมากค่ะ
แรงมาก
Happy happy today Happy happy today Happy today to you to you ให้มีรักอุ้มชูไปได้สู่เรื่องการเรื่องงานค่าจ้างค่าแรงให้ได้เป็นแพงกินดีทั่วกัน
โอ้ย เฮ้ย ให้ของขวัญพี่ด้วยเหรอ ขอบคุณนะ
ไม่ต้องเป่านะ
Happy birthday to you
เป่าเป่าหน่อยเป่ากันเป่าแล้วมันจะหาย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เค้กเค้กพี่ปล่อย
มีเค้กมีเค้กเค้ก
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ต้องเป่าไหม
และพระโคในปีนี้เลือกกินวาฟเฟิลค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Wanarat เค เอฟ ซี สูตรใหม่
เฮ้ยทำไมต้องสูตรใหม่อ่ะ
สูตรใหม่ ข้างซองเขียนว่า สูตรใหม่ ไม่ได้กินสักที สูตรใหม่
To you ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสองหนุ่ม น่ารักมากรักมากๆเลยไม่ให้ให้ทำความนิ่งนะ อุ้ยน่าดูกันเลย
และให้เดินให้เดินมาถามว่า ให้เดินให้เดินมาแล้วบอกว่าที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน ที่สัมภาษณ์งานไปทางไหน
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาบอกไหม Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ้าว Happy birthday
Happy birthday to you. 그대의 생일을 축하해. 오늘만큼은 그대가 주.